สวัสดีครับพบผม Sim_aAa นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม BloodStrike นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น ตัวละครอ่าน้องแก๊สพิษนะครับ แล้วก็ เอ เค หลังจากที่ผมไต่ rank จน อ่า rank ตันไปแล้วตอนนี้นะ ก็ขอมาเล่นแบบตัวอื่นบ้าง แล้วก็ขอมาเล่น เอ เค คิดถึง เอ เค เหลือเกิน คิดถึง คิดถึง <laughs> ขอเล่น เอ เค แล้วกันนะครับ อยากให้แมปใหม่มาสักทีอ่ะ
Everybody, hurry to this spot.
ไม่เห็นมีมาสักทีเลย
Focus on the mission. Stock up on supplies.
หรือเขากำลังทำกันอยู่ว่าแมป
Focus on the mission.
<coughs> ลงไหนวะเนี่ย โอเค ลงไอ้ฐานปล่อยขีปนาวุธ ฐานปล่อยขีปนาวุธเหรอ ต้องลงหลุมอะหลุมถึงจะได้ฟาร์มดี โอ้กดผิด จะกดล่าค่าหัวซะหน่อย ไม่เป็นไร เก็บกล่องไว้ก่อนก็ได้ เด็กเก็บกล่องนะ โอ้ อีกกล่องนึงอยู่นู่นเลย เฮ้ย เอาล่วงมายังไงวะเนี่ย เฮ้ย คนนี่หว่า ไป ทำภารกิจครับ เกมนี้ยิ่งทำภารกิจยิ่งทำให้เรามีเงินใช้ได้เรื่อยๆ โอ้ ห้าพันแล้ว อันนั้นเพื่อนคงไปเก็บกล่องอยู่นะ เรารอเก็บด้านล่างแล้วกัน ซื้อ เอ เค เลยแล้วกันนะครับ มา นี่ เอ เค มาแวว โอ้ อีกกล่องนึงสองร้อยกว่าเมตร มันอยู่ไกลกันแท้วะ ผมคิดว่าจะอยู่แถวๆนี้เนี่ย ใครวิ่ง เฮ้ย เสียงเพื่อน ให้เราก็หล่อนซะด้วยสิ โอ้ มีคนไปเก็บ airdrop แล้ว มีคนจะไปเก็บ airdrop สิท่านะผมว่า ฟาร์มก่อนแล้วกัน เกาะเรายังไม่ฟ้าเลย หกพัน ตอนนี้ วี เอส เราพอก่อน พอก่อน ห่างๆกันสักพัก วี เอส อะ เล่นจนแบบ <laughs> ห่างกันบ้าง เห็น วี เอส นี่ไม่อยากจะเล่นเลยผมอะ แต่ตอนนี้ วี เอส ยังไม่มีการ drop อยู่ใน map นะ จะมีแค่จะต้องปลดล็อก แล้วก็เอาจาก loadout เท่านั้นนะ โอเค ซื้อเกาะฮะ เงียบเว้ย ขนาดผมมาฟาร์มตรงนี้ไม่ค่อยมีใครมาเลยนะ เงียบเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เจอแล้ว บอทหรือคน คนหรือบอท ตาย น่าจะคนนะผมว่า ศัตรูอยู่ไหนวะ หรือศัตรูไอ้บอทมันดำดินอยู่วะ เนี่ย อยู่เนี่ย ไม่มีอะ เกมนี้บั๊กเยอะครับ แต่เหมือนผู้พัฒนาจะไม่ค่อยแก้เท่าไหร่นะ ไหนวะ อ้าว อยู่นี่ อะไรวะ ไปไปไป ซื้อเกาะฮะ ให้เกาะทอง กระสุนก็หมดนี่หว่า ซื้อกระสุนก่อน กระสุนผมจะหมด ลืมดู ไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่นะ เพื่อนไปเก็บแล้วกันนะ ผมไปซื้อกระสุนก่อน เฮ้ย มันหัว
Toxic grenade in play.
Enemy detected.
อ้าวเจ็บ
Reloading. Second.
เจ็บ เจ็บนะตัวเอง ชุบตัวเองอยู่เปล่าวะ มาแล้ว ตาย
Double kill.
เฮ้ย ผมยิงไปแล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยกระสุนหมด <laughs> โอ้โห โดนแบบนี้ ผมนี่ <laughs> กระสุนหมดตายได้นะท่านผู้ชม เล่นดีๆได้ตายได้เลยนะ คือศัตรูตายหมดปุ๊บ ของมันไม่ได้หายหมดนะ หมายถึงว่าไอ้ของเขาเรียกว่าอะไร ป้อมอะเออ ป้อมหรือ skill ศัตรูอะ มันไม่ได้หายไปทันทีเฮ้ยหมื่นแล้ว ซื้อเกาะก่อน เกาะเกาะ โอ้โห ยังไม่เกาะทองอีกเหรอ ค่าลงทุนไปตั้ง เก้าพัน กว่าบาท โอเค ไม่เป็นไรครับ
Revival kit here.
แต่ตรงนี้มันมีบั๊กอยู่นะ นี่ไง เฮ้บั๊ก เอ้ย ยิงทะลุไหม ยิงไม่ทะลุ <laughs> รู้สึกว่าเพื่อนจะไปไล่ล่านะ โอเค ตามเพื่อนไปครับ อยู่ไหนวะน่า อ๋อ อยู่ข้างหน้านี่เอง
Graffiti showtime!
สวย ก็เล่นเป็นนะเนี่ย ยิงดักไว้เผื่อศัตรูมา เจ็บ เจ็บ ล่วง ร่วงข้างหลังอะ ต้องเอา เขาตีก็ต้องตีให้ตาย ตีต้องตีให้ตายใช่ไหม เอาไม่ใช่เป้าหมายแล้วด้วย คนละเป้าหมาย แอบก่อนครับ เดี๋ยวศัตรูต้องวิ่งมาแน่เลย นี่ไง โอ้ย บอทเหรอวะ ไว้วิ่งซิกแซกจังเอา อารมณ์แบบกูจะไปทางไหนดีอะ
Eliminated.
<laughs> บอทหรือคน ซิกแซกอยู่นั่นแหละหันไปหันมา หลบแบบดิจิทัลอะ ไป ตอนนี้เหลืออีกหกตี้นะ ศัตรูอีกห้าตี้ เฮ้ย ใครปา
Enemy spotted. Head to the target.
มีคนนะ
Enemy spotted. Enemy spotted.
เจ็บนะ โอ้ย โอ้ย ล่วงไปดิ <laughs> โอ้ย โอ้ย เจ็บครับ โอ้โหผมภาษา
Enemy spotted.
โอ้ย เจ็บนะ โอ้ย เจ็บ ไปแล้วเว้ย เฮ้ย เจ็บ เรียบร้อย ตายครับ ตาย เฮ้ย หลังเรา
Toxic grenade in play. Double kill.
ตายไปดิ
Godlike.
ไอ้ตัวไปไหนที่มันยิงผมอะ ที่มันยิงผมอยู่ไหน หลังเรานะ
Enemy spotted.
เสียวสไนว่ะ ขอขึ้นนี่แล้วกัน โห เรียบร้อย หลังผมก็มีนะผมว่า โอ้ยเจ็บเด้อ <laughs> ซอยคอยแน่ โอ้ยซอยคอยแน่ <laughs> ใครโดนนี่ร้อง ร้องอ่ะ ตาย ซอยคอยแน่ บอกแล้วอย่าให้ผมถือ เอ เค ซอยค่อยแน่ <laughs> โอ้ย โอ้ย เจ็บเด้อ ซอยค่อยแน่ <laughs> ใครโดน เอ เค นี่แบบ จึ๊กเข้าน่องอ่ะ เฮ้ย ใคร ใครปล่อยจอยวะ อ๋อ ไม่ได้ปล่อย นึกว่าใครปล่อยจอย เอา คว้าระเบิดเด้อ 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 โอ้ย ซอยค่อยแน่ <laughs> โอ้ยมีคนมา
Godlike. Toxic grenade in play.
ข้างบน ข้างบน
Hit.
โอ้โอ้โอ้ หนีก่อนแล้ว หนีสิครับ รออะไร เกาะหมดละ เฮ้ยเฮ้ยตรงไหนวะ ข้างบนเหรอ ลงล่างแล้ว อันตรายวะ ลงล่างก่อน ลงล่างก่อน
Using a bandage.
อะไรเพื่อนตายไป ตายไปเลย ชุบให้ ตายไป ตายไป ตายได้ ตายไปเลยเพื่อน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สามตีนะ ตรงนี้มีวะ โอ้ย ซอยค่อยเนเด้อ <laughs> จึงเขาน่องอ่ะ ใครชุบ ใครชุบ ชุบ ชุบอยู่เปล่า อ้าว ไปไหนแล้ว
Enemy hit.
หนีไปไหน บักหนุ่ม โห หนีไปไหนนักหนาวะเนี่ย มา เหลือคนสุดท้ายนะ โอเค วงไปทางงูนฮะ
Toxic grenade in play.
ตายเลย มีตังค์อยู่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
Enemy spotted.
เจ็บเด้อ โอ้ย โอ้ย เจ็บ
Toxic grenade in play.
โอ้ย เจ็บเด้อ
Enemy spotted.
โอ้ย โอ้ย เจ็บเด้อ เจ็บเด้อล่ะ
Enemy hit.
โอ้ย เจ็บ <laughs> โอ้ สนุกเว้ย เล่น เอ เค เนี่ยแหละ เอ เค มันมันตรงนี้แหละท่านผู้ชม เอ เค มันมันตรงนี้แหละ อ้าว ตัวสุดท้ายตายเพราะวงครับผม เรียบร้อย บอกแล้ว อย่าให้ผมจับ เอ เค เหมือนคลิปนี้ผมเคยลงไปนะ ที่ให้จับ เอ เค หกพัน <laughs> บอกแล้วอย่ามาแหย่มกัน เอ เค